อะไรกันเนี่ยมีโรคจิตมาขอ ขอซื้อปัสสาวะเหรอ
ค่ะเขาก็บอกว่า
หนึ่ง
เนี่ยขอได้ไหม ขอดมขอไปกินได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เขียนแบบมันจะเป็นจดหมายหรือโทรศัพท์
โทรมา
อุ้ยโทรโทรมาเลยเหรอ
โทรมาโทรมาขอ
เสียงผู้ชาย
สมัยนั้นอ่าโทรมาขอใช่ค่ะ
เอ่อผู้ชายเสียงอายุประมาณเท่าที่เราได้
เสียงผู้ชาย ยี่สิบสามสิบมั้งคะตอนนั้น
โอ้ก็รุ่นรุ่น
ไม่ได้แบบไม่ได้ฟังดูเสียงอายุมากอะค่ะไม่ใช่อืม
อืม อืม ไม่ใช่เป็น dirty old man ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมไม่
เสียงแบบนั้นก็เคยมีนะคะเพราะสมัยก่อนมันจะมีแค่แบบโทรศัพท์แบบ
อ๋อ
โทรศัพท์บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเริ่มจากโทรศัพท์บ้านแล้วก็มามือถือมาส่งเป็นเมสเซจจนสมัยเนี้ยค่ะ
อ่าอ่า อืม
Facebook หรือว่า คือเยอะค่ะสมัยนี้โทรมาขอเอ่ออะไรนะคะเขียนมาขอซื้อชุดชั้นใน
ยังไง อืม
ขอแบบใช้แล้วราคาเท่าไหร่
อืม
ถ้ายังไม่ได้ใช้ราคาเท่าไหร่
อ๋อ
เป็นต้น
เพื่อความเข้าใจ
อืม
หมายความว่าที่ใช้แล้วและยังไม่ได้ซัก
ใช่ค่ะ
และที่ซักแล้วและยังไม่ได้ใช้
ค่ะ
หมายถึงอันนี้ใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
หมายถึงอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่ของใหม่ไปซื้อในห้าง
เอาเอาเอาโอเคโอเคจะจะขอซื้อ
ค่ะ ขอซื้อมีหลายรูปแบบค่ะส่งส่งของลับมาอยากจะมีอะไรด้วยนู่นนี่นั่นนี่บางคนสมัยก่อนนะคะก็โทรมาครวญครางบ้างสารพัดอย่างค่ะ
เหมือนเหมือนว่ามี ด้วย เออไม่ใช่คนครางเขาเรียกครางนะ
อ๋อครวญไม่ได้นะครวญครางไม่ได้คนละอัน
ไม่ ควร ควร ควรครางควรคราง
ครวญครางขอร้อง ไม่ได้ไม่ได้อืม
เออ แต่ว่าตอนที่เขาบอกว่าจะขอซื้อจะมันมาย้ำเรื่องปัสสาวะ แค่แค่สงสัยว่าเขาเขากล้าพูดได้ยังไง
มันขยะแขยงอะคือเราฟังแล้วก็มันขยะแขยงอะ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ขยะอย่างเราเราต้องการเรียนเราเอาแน่นอนไอ้ตรงนั้นเราเรารู้อยู่แล้วแหละเออแต่แต่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยกล้าที่จะ คุยกับเจ้าตัว ที่จะขอซื้อ ไปแล้วเขาบอกว่า
นั่นสิเนาะ
เออเราถึงเรา
คือ แต่มีเยอะนะคะ
เยอะด้วยเหรอ
น่าเป็นห่วงนะคะอันนี้
ไม่ใช่รายเดียวแล้ว
ไม่ใช่รายเดียวค่ะเยอะค่ะ
อืม
ลองคิดดูนะคะทำงานมาตั้งแต่ก่อนยี่สิบ
อืม
จนกระทั่งตอนนี้ห้าสิบที่ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเต็มตัว
อืม
ยังมีพวกนี้มา
เหรอครับ
แล้วยังไม่นับพวกปลอมเฟซเอารูปเราไปใช้ต่างๆนานานะคะโอ้
อ๋อไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น
แล้วตั้งแต่สมัยนู้นก็เอาไปตัดต่อบ้างโอ้โหสารพัด
ไอ้พวกโรคจิตในปัจจุบันตอนเนี้ยก็ติดต่อมาทางคุณโยโกะเพื่อจะอะไรขอมีเซ็กซ์ด้วยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เยอะ อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ
อืมยังดูดีอยู่เลยขอนอนด้วยได้ไหมอะไรอย่างนี้
ไอ้ยา
อืมซึ่งแบบหืม
เข้ามาใน Facebook ของเราหรือว่า
มี Facebook บ้าง ไลน์ บ้าง
อ๋อเอาแล้วเขารู้ไลน์เราได้ไงถ้า
ก็เลย มันต้องลงไว้นะไม่งั้นคนที่จะมาดูดวงจะติดต่อเรายังไงอะ
อ๋อเป็นสาธารณะเปิดเปิดเปิดเป็นสาธารณะ
ใช่ ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้จากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแบบนัดเจอได้บ้างที่จะไปอ่าสมมุติว่าไปที่ไหนแล้วก็นัดเจอดูดูดวงอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยป้องกันตัวเองโดยการที่ FaceTime อย่างเดียวคือจะไม่เจอ
อ๋อ
ไม่เจอตัวไม่ได้รับดูตัวต่อตัวแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อดูทาง FaceTime
มันน่ากลัวไปนิดนึงอะค่ะพอเจออย่างนี้มาเยอะปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ว่าพอเรา
ใช่ใช่ใช่
เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราจะ protect ตัวเองยังไง
โอ้ใช
เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบตัดปัญหาว่าขอเป็นดูออนไลน์นะคะ
่
ไปเลยคือส่งดวงมาแล้วเดี๋ยวเราดูไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวถึงวันเราก็เดี๋ยวจะมาคุยกันอีกที
จะไม่มีทางเจอตัวต่อตัวเผชิญหน้ากันแบบนี้
ไม่ไม่ไม่เจอค่ะมันน่ากลัวไปนิดนึง
น่ากลัวน่ากลัว
ใช่ค่ะข่าวเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะอะค่ะที่ ถึงจะแก่แค่ไหนก็ยังมีคนที่จะไปเขาเรียกอะไรนะข่มขงข่มขืนก็ยังมี
ข่มขืน
ใช่ค่ะ
ทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายก็เยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปกป้องตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ความสวยบางทีก็เป็นโทษนะเนาะ
แต่ไม่มีประโยชน์เนาะ
ทำไมจะไม่มีประโยชน์มี
อ๋อมีใช่ไหม
ความสวยมีประโยชน์ใครบอกไม่มีประโยชน์
มันไม่เห็นใช้ประโยชน์อะไรได้เท่าไหร่เลย
ใครบอก
นะคะ
นารีมี
รูปเป็นทรัพย์
รูปเป็นทรัพย์อยู่แล้ว
แต่ทรัพย์จางก็ไม่ไหวนะ
เอาถ้าทรัพย์จางก็ไม่ ไม่ต้องอันนี้อันนี้ไม่ต้องนารีหรอกใคร
เออใช่ไม่ไหวนะทรัพย์จางก็ไม่ดีเท่าไหร่
ใครทรัพย์จางก็ไม่ไหวทั้งนั้นแหละครับ เออ